สวัสดีค่ะ วันนี้สร้างแขนก๊อกน้ำนะคะ หรือเป็นแบบแขนเลยมีวงแขนนะคะ วงแขนเนี่ย บวกหกนะคะ ถ้าเป็นแขนกุด เราจะบวกสามบวกสี่บวกห้านะคะ อันนี้เป็นแขนเลยแบบมีวงแขนนะคะ เราจะบวกหก ตรง เกล็ดตรงนี้ไม่ต้องปิดนะคะ เราจะปิดแค่เกล็ดไหล่ค่ะ แม่แบบเป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ ไซส์ L อยู่ที่ อี พี หนึ่งหกเก้า เพื่อนๆไปสร้างแม่แบบนะคะ อันนี้ช่างจะทำแต่แขนนะคะ แขนก๊อกน้ำ หรือแขนเลยแบบมีวงแขนนะคะ วันนี้เราก็ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ จะทำ เป็นเกล็ดข้างใต้ทรง ก็แยกมาทางนี้นะคะ จะทำเป็นทรงหลวมก็มาทางนี้ค่ะ หรือว่าจะทำเป็นทรงบานก็ตีลงมาที่ชายได้เลยนะคะ อันนี้ช่างตัดออกก่อนค่ะ จะให้กระดาษเขาเรียบนะคะ เราก็ขีดมาเลยค่ะ จากปลายไหล่นะคะ วัดขึ้นหนึ่งเซน แม่แบบปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากจุดข้างคอตีมาค่ะ ตรงๆ จากปลายไหล่นะคะ เราวัดออกมา แขนเลย สิบเซน สิบสองเซน สิบสี่เซนนะคะ แล้วแต่ไซส์ อันนี้ช่างจะทำอยู่ที่ สิบสองเซน จากจุดนี้นะคะ สิบสองเซน วางเป็นมุมฉากค่ะ ห้าเซน ตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ วัดลงมา ห้าเซน ตอนนี้เราจะต้องวัดขึ้นนะคะ อันนี้แม่แบบเนี่ยเขามีแขน มีแขนเนี่ยเขาจะบวกแปด แต่อันนี้เราจะทำแค่บวกหกนะคะ รักแร้บวกหก จะอยู่ประมาณเส้น อก หรือบางคนถ้าเป็นยาวหน้ายาวขึ้นจากเส้นอกได้นะคะ ให้วัดรักแร้ด้วยรักแร้บวกหก หาเส้นรักแร้ใหม่ค่ะ ถ้าเป็นแบบแขนกุดนะคะ ก็จะบวกสามบวกสี่บวกห้า ได้ในจุดนี้นะคะ เราตีค่ะ มาที่บ่าหน้า จุดนี้นะคะ จับแบ่งครึ่ง ตีลงมาค่ะ มาที่รักแร้เลยนะคะ เส้นนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ เรา ได้ในจุดนี้ ขีดมาเลยค่ะ ตรงหัวแขนเราก็ให้เขากลมกลืน มนๆนะคะ ให้เขากลมกลืน แขนก๊อกน้ำเนี่ย ในส่วนเนี้ยจะเป็นแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เลยมาแล้วก็แบบนี้ คอนี่ก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าจะมนก็ได้ จากจุดนี้มาแบ่งครึ่งค่ะ ถ้าจะทำมนนะคะ วัดขึ้นประมาณหนึ่งเซนไม่ตายตัวนะคะ จับมนได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ชิ้นหลัง ตีตรงๆมาเลยนะคะ ไม่ต้องวัดขึ้น ตีตรงๆมาเลยค่ะ ปลายไหล่นะคะ ชิ้นหน้าเราทำอยู่ที่สิบสองเซนเท่ากันค่ะ สิบสองเซนนะคะ ห้าเซนค่ะ ตรงนี้วางเป็นมุมฉาก ตีมาค่ะ ตรงปลายนี่เราก็ให้เขาโค้งมนๆนะคะ ในส่วนของรักแร้นะคะ เราปรับขึ้น กับบาลังนะคะ แบ่งครึ่ง ได้แล้วตีมาค่ะ ก็จะเป็นเส้นนี้นะคะ เส้นนี้เราไม่ใช้ ตอนนี้ถ้าจะมนเหมือนกับด้านหน้าค่ะ แบ่งครึ่ง วัดขึ้นหนึ่งเซน ถ้าเป็นเหลี่ยมเนี่ยใช้เส้นนี้ได้เลยนะคะ ในจุดของแขนที่วัดลงมาเนี่ย สามเซน สี่เซน ห้าเซนได้นะคะ ช่างใช้อยู่ห้าเซน แล้วแขนที่เลยมาเนี่ยสิบเซน สิบสองเซน สิบสี่เซนได้นะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์เหมือนกันนะคะ สร้าง สร้างหน้าหลังเท่ากันก็ได้ หรือว่าจะหน้าใหญ่หลังเล็กก็ได้นะคะ แล้วก็มนนิดนึงค่ะ อันนี้แล้วแต่นะคะ แขนก๊อกน้ำหรือแขน ในตัวแบบมี วงแขนนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ